สวัสดีครับผม
ล่อหัวกูแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไร่องุ่นมีสุขจังหวัด
ราชบุรีฮะ
โอเค วันนี้ก็เป็น EP เฉพาะกิจนะ ซึ่งเรามาถ่ายทำบรรยากาศเบื้องหลัง
ของงานเวิร์กช็อปของ The Gang Talk เดี๋ยวบรรยากาศภายในงานวันนี้จะเป็นไง เดี๋ยวพวกผมพารับชมกันเอง
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 11 โมงนะ พี่อุ้มเป็นไงบ้างครับวันนี้
สุดยอดฮะคนเริ่มมาแล้วตอนนี้
กี่แสนคนวันนี้
น่าจะ600,000กว่าคน
600,000กว่าคนเลยนะ ใจความสำคัญของเวิร์กช็อปในครั้งนี้ก็คือ
วันนี้เราจะมาใช้ Canon กันนะครับ
วันนี้มีเสื้อทั้งหมดกี่ไซส์ครับ
5
ไซส์
พยายามนะเราด้วย
ครับ
สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ตึงเครียดไหม
วุ่นวายจังเลยครับ
สถานการณ์
ไม่พี่วุ่นวายเลยครับ
ตรวจโควิดใช่ไหมเนี่ย
สีส้มคืออะไรพี่
ใกล้ตายแล้วครับ
นี่มาสาย
ให้พี่ทีอธิบายเรื่องสติกเกอร์นิดนึงครับทำไมถึงต้องมี2สีครับพี่
แยกกลุ่มเอาไว้เพื่อกลุ่มหนึ่งก็จะไปกับพี่อุ้มครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปกับพี่ปินนี่หัวเรือกลุ่มหนึ่งครับ แล้วก็พี่ปินเป็นหัวเรือ
พูดเป็นเล่นเลย
อันนี้คือทำมาเองจากบ้านเลยให้เมียทำให้เลยไหม
ร้านค้าเขาทำครับผม ไม่พี่ไม่ได้ทำครับ
อันนี้เป็นไฟแบรนด์อะไรครับพี่ต้อมมาวันนี้
ไฟบาซูก้าครับ วันนี้นำมา2ตัวก็มาแจก แล้วก็อุปกรณ์อีก
แจกฟรีเลย
แจกฟรีเลยครับแต่ต้องเต้นนิดนึงค่ะปุ๊บแล้วก็นี่ครับ
นี่ไฟตัวนี้
เบอร์เจ้าไม่ได้
เป็นเรื่องแล้ว
หลังจากไล่มีสุขเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปที่สถานที่ไหนต่อครับ
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไม่รู้เลย
ใช่ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
ว่างเปล่า
ว่างมากเลยตอนนี้ งงมากเลย เบิร์ดต้องลง เดี๋ยวเอาเสื้อกันนะ เฮ้ยคุณว่างได้ไงคุณไม่ไปลบเหรอ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับพี่
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของ Canon นะเดี๋ยวเราลองไปถามมาว่าทาง Canon เนี่ยวันนี้เอาของมาจำนวนเท่าไหร่
หลายสิบตัวเนี่ยจากข้างหน้าทั้งหมดได้เลย
ก็คือวันนี้สามารถลองหยิบใช้ได้ทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
ใจตัวไหนอยากสัมผัสตัวไหนอยากลองประสิทธิภาพของตัวไหนทดสอบได้วันนี้ได้เลย
ถ้าสมมุติว่าผมว่าเผลอหยิบกลับบ้านไปด้วยพี่มันเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรครับส่งคนตามไป
น่ากลัว
ทาง Canon เนี่ยก็ส่งเลนส์แล้วก็กล้องเนี่ยมาให้จำนวนเยอะเลยสามารถลองใช้ได้เลยส่วนตัวคุณเนี่ยเคยใช้ Canon ไหม
เคยใช้บ่อยด้วย
ชอบไหม Canon ชอบไหม
โอ้ที่สุด
ส่วนตัวคุณเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยตอนนี้คุณชอบตัวไหนมากที่สุด
อยากลองตัวนี้นะ
R3 เลยเหรอ
อยากรู้ว่าชัตเตอร์มันจะลั่นได้เร็วขนาดไหน
นี่เลย
อันนั้นชัตเตอร์เหรอ คุณภาพดีกว่า EF ตัวเก่ามากๆ แล้วก็น้ำหนักเบากว่าเดิมเยอะ
แนะนำอีกตัว
ครับ
อันนี้ใหม่กว่า
เป็น
24 105 2.8 ป่ะ
70 200 ตัวนี้
70 200 ตัวนี้
เบาวะ
เบา
เฮ้ย
แทนดัมเบลได้อยู่
ไอ้เหมาะกับคุณกันแล้วเนี่ย
อุ้ยเบามากถือมือเดียวก็ได้
ตัวใหญ่ๆแบบนี้แต่ก็ไม่ได้หนักมาก
ใช่เบานิ้วโป้งเอาออกดิ
เห็นคนที่เขารัก Canon กันแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็รัก Canon เลยครับ
รัก Canon พี่โอนใช้ Canon ตัวไหนครับ
R6 Mark II
มีประมาณนี้
กล้อง 2 ตัวแรกในอาชีพผมเป็น Canon นะ
จริงไหม
เอ้ยเคยใช้ 450D แล้วก็ต่อด้วย 7D อ๋อไม่ 3 ตัวแรกเลยพี่ แล้วก็ 5D Mark III กรีดเลือดปุ๊บแรกๆยังเป็นสีแดงอยู่นะ
โอเคมีเลนส์ตัวใหม่ที่ผมอยากลองก็คือ 24-105 ตัวนี้โคตรอยากลอง f 2.8 เขาทำมาใหม่ ผมว่าตัวนี้ตัวจบตัวเดียวเลย จบ
ได้ลองตัวนี้แล้ว tracking นี่ตามทุกเม็ดเลยอันนี้ R5 Mark II เนาะ
แล้วถ้าพี่อ่ะพี่อยากลองวันนี้พี่อยากลอง
ลองเหรอ ผมว่าระดับพี่ต้องไปตัวใหญ่ละ
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ไปตัวใหญ่เลย
แต่ว่าเปลี่ยน
สว่างจ้าซะเหลือเกิน
ไม่ มันไม่ได้หนักเหมือนเมื่อก่อน
แล้วมันเบาด้วย
R8
70 กว่า
R8 คืออะไรวะ
เริ่มแล้วฮะ ความสนุกสนานภายในงานก็จะประมาณ
ใครยังไม่ได้กดไลค์มั้งครับ
ตื่นเต้นแล้วเนี่ยเหี้ย
ยังไม่ทันเริ่มเลย
ตาครับ
คนแรกเลย
ตอนนี้ปรบมืออาจารย์ลูกภูมิตาหน่อย
พิธีขึ้นคนที่เท่าไหร่พี่
ทุกคนน่าจะรู้
นี่น่าจะลองสุดท้ายก่อนเต้ยก่อนเต้ย
อ๋อ ก่อนพี่เต้ยใช่ไหมพี่เต้ยสุดท้ายเหรอพี่
สุดท้ายครับ
สุดท้ายสปอนเซอร์ไฟบาซูก้าครับกำลังจะขึ้นพูดแล้ว
ทุกอะไรบาซูก้า
นี่การทำงานของเราเป็นอย่างตึง
ไฟเต็มบ้านแล้ว
เราแจกรางวัลแรกก่อนเลยฮะดูใต้เก้าอี้ก่อนยกเก้าอี้ดูมีใต้เก้าอี้อ่ะ ยกดู
จริงไหมเนี่ย
แจกรางวัลแรกก่อนเลยใต้เก้าอี้ครับ หายเจอหายเจอ ไม่มีไม่มีไม่ได้ติดไฟโทษทีโทษที
มีตัวอย่างก่อนตัวอย่างก่อน
มาเนี่ยมาเนี่ยอัพสตาร์บีมฮะจะเฉิดฉายก็วันนี้แหละ
โอ้เนี่ยใครแจ้งเกิดวางนี้แหละ
น่าจะเคยฟังเพลงเคยได้ยินอ่ะ เราเต้นเลยเดี๋ยวเอา
อย่างนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ใส่ได้กี่ขาครับ
เสร็จในกิจกรรมช่วงแรก part แรกนะเป็นยังไงบ้างครับที่โดนผู้ชายรูดเมื่อสักครู่นี้ เคยเจออะไรตื่นเต้นแบบนี้ไหม
ดีมากเลยครับอยากเอากลับบ้าน
วันนี้ลอง body อะไรครับ
อันนี้ครับ R5 ครับ Mark II แล้วก็เลนส์28 70 ครับ
ยืม85 1.2 ครับ อยากลองอยากโดนลองยา
ตัวเทพเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับผมอยากลองสักครั้ง
กลับไปจัดเลย
ต้องถามคนที่บ้านก่อนครับ
คุณไม่สนใจจะไปจับแคนนอนบ้างเหรอ
โอ้ยไม่อยากเสียตังค์เพิ่ม
ตอนนี้ครับเดี๋ยวขอคิดดูก่อนเดี๋ยวสักครู่นึง
ครับวันนี้พี่เบิร์ตเอาตัวไหนไปลองครับพี่
เอา 24 105 ครับ เพราะว่าคนเยอะเผื่อ 105 ใช้ได้
วันนี้พี่เต้ยเอาตัวไหนไปใช้พี่
ก็จะเอา R5 Mark II ครับ เลนส์เป็น 500 มิล
จัด
มันเบาจังอ่ะมันเบาจังอ่ะคนในทีนิ้วเดียวก็ได้อะ
วันนี้พี่อ้นเอากล้องและเลนส์ตัวไหนไปลองใช้ครับ
R6 Mark II ครับพอดีกล้องเหลือประมาณนี้เลนส์10 20
ทำไมถึงเลือกใช้10 20อ่ะพี่
พี่ชอบถ่ายวาย 90,000 กว่า ไม่แพงมาก
สบาย
แบบราคาจับต้องได้
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
นากายารีสอร์ท
นี่คุณพลอยเขา กรุณางดใช้เสียงและคนไม่มีมารยาทห้ามเข้า
ใช่กูเอง
บรรยากาศที่นี่ก็ดูดีนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่
ค่อยสมฐานะผมหน่อย
คุณคิดว่าในแบบนางแบบหน้าตาดีไหมวันนี้
หน้าตาดีดิ
ไม่เท่าผมเปล่า
ก็สู้พวกเราไม่ได้อยู่แล้ว
ธรรมดานะโอเคคุณพลอยเขาจะพาไปชมวันนี้
นะแล้วเองเลยจะออกไปข้างนอก
คนสุพรรณเป็นยังไงบ้างพี่แต่งหน้าง่ายไหมกับนายแบบที่ผิวดีขนาดนี้
ง่ายมากโอป้าสุด
กัดฟันทำไมครับเนี่ย
ชื่อเดียครับเป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับครึ่งอะไรฮะ
เยอรมันไทย
เยอรมันไทยพูดไทยได้ไหมฮะ
ก็พูดอยู่แล้ว
อ๋อเหรอพูดอยู่เหรอ
เลครับผม
ชื่อเลครับเป็นลูกครึ่งเหมือนกัน
ไม่ได้เป็น
อ๋อไม่ได้เป็นลูกครึ่งไทยแท้
ไทยแท้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่
หล่อจังเลยมีแฟนยังจีบได้ปะ
มีแล้วจ้ะ
ก็คือคนที่มาเวิร์กช็อปในวันนี้ได้ port ดีๆแน่นอน
ใช่คือถ้าเกิดขาดสิ่งนี้ไปงานไม่เดินเนาะ
ตรง
น้ำตาลมันไม่มันขาดน้ำตาลไงมันจะแบบเงี้ยพอกินเข้าไปแบบนี้เลย
สดชื่นอันนี้ก็คือผู้บริหาร Normally นะครับ
ใช่
ใช่
คนดูแลเงิน
ใช่
จะกดตามนี้เลยเขาขายของว่ะ
นี่เราก็เจอเจ้าตัวแล้วครับ เมื่อกี้เป็นผู้บริหาร Normally เป็นยังไงบ้างพี่ในช่วงของช่วงเช้าที่ผ่านมา
วุ่นมากเลยอย่างที่บอกเมื่อกี้เราเตรียมมาแล้ว
เตรียมมาแล้ว
ไม่ได้เตรียมตอนเช้าและตอนเย็น
ตอนมืด
ตอนมืดเกือบ10 ถังอะฝากหน่อยพี่เพจติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
Normally Normally อย่างเดียวเลยครับ
Normally เลย
search เจอเลย
ครับนี่ก็เป็นพี่ปินที่คนติดตามเยอะมากๆเลยนะ งานสวยงานสวยมาก
โอเค
ขอบคุณมากครับ พี่อ้นเขากำลังทำงานอยู่อย่างช่วงเช้าที่ผ่านมา
ออกไปลงอะไรเยอะแยะ ตัดบทเหรอถามหน่อยพูดเยอะขนาดนี้ตัดบทป่ะ
เผื่อไว้
เป็นไงบ้างพี่ช่วง part แรกที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ standby เนี่ยรอแบบนายแบบนางแบบเสร็จก็เราจะไปลุยกันต่อหวังว่าฝนคงไม่ตก
เนาะ
ใช่
ใช่
เราจะได้ภาพสวยๆกัน
นะ
เพจเลสตอรี่ครับ
เลสตอรี่นะครับโอเค อันนี้ก็ขาดใครอ่ะ พี่อุ้มอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
หรือว่าเขาไปที่นู่นแล้ว เขาไปแล้วไอ้เขาเอารถกระบะไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
ชีวิตติดคอนเทนต์ทะเลฟิลลิงลิงสนุกจริงๆเวลา
ลูกค้ายังมาร้องมัวเสียเวลา มาลองจับพวกเราช่างภาพที่
เอาไปกางเต็นท์หรืออะไรใดๆไม่รู้
เดี๋ยวมากั้นรถให้หน่อย
เอาจริงๆวันนี้เอาจริง ๆ ผมว่าพี่เบิร์ดอะนะเอาจริงวันนี้ให้แกแบกให้แกแบกเราเลยให้แกแบกเราเลย เก่งนักใช่ไหม เก่งนักใช่ไหม
มัน
ไหนคนตัวเล็ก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 
เมื่อเช้าเป็นไงบ้างครับพี่
ถ้าเป็นบรรยากาศอบอุ่นคนเยอะแล้วก็จริงๆน่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่ทำมานะในลักษณะของการจัดทริปอะไรเงี้ย ก็ถือว่าบรรยากาศอบอุ่นดีแล้วก็ทุกคนให้ความร่วมมือเห็นตอนเต้นไหม
ใช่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 มันมาก
ทุกคนน่ารักสปอนเซอร์เราก็น่ารักทั้งแคนนอนแล้วก็ทั้งไฟพี่ต้อม
ใช่
อย่าสัมภาษณ์เยอะนะ
อย่าสัมภาษณ์เยอะ
ปากแซบ
ดูไม่รู้พูดอะไรหันไปดูดิ
อ๋อเล่นยืน
อะไรมาไม่รู้เรื่องเลย
นี่เจอคนตัวเล็กแล้วพี่
เอาเลยจัดดิ
เป็นไงคนเยอะไหมพี่
สะใจผมมากตอนนี้
ผมประจำตรงนู้น
คุณต้องอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอมันร้อน
แล้วแต่กล้องยี่ห้อไหมพี่ใครจะ close up จังหวะนี้เข้าได้นะครับ เข้าเลยเข้าเลย ระวังกล้องที่วางพื้นนะ ระวังด้วยนะ นี่หันไปคุยกันหัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อย
น้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบูครับ
ชื่อบูมีหน้าที่ในการทำอะไรครับ
ตอนแกะครับ
ตอนแกะ ตอนนี้คือทำหน้าที่อย่างนี้ทุกวันเลย
ครับผม
น้องเขากินอะไรฮะ กินอาหาร คุณไอกับคุณว่านเขากำลังย้อนวัยในการวิ่งสนุกกันอีกครั้งหนึ่ง
ดูสภาพดิเหงื่อท่วมไปหมด
กูอยู่จะสั่งได้แล้วไอ้เหี้ยเต๊ะ
เวลาให้นั่งนี่คือบอกว่าซิด มดกัดหมา
เจ้าบ่าวเจ้าสาววิ่งมาพร้อมกับหมา
มาแล้ว
ก็ไม่ด่าเขาหรอกครับ
ไม่ใช่เขาบอกเฮียเฮียเฮีย
one two three มาเลย
ไปหมดเลย
นางแบบเจ้าสาวครับแปะวาร์ปหน่อยได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าติดตามเราเนี่ยได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
IG Boom Cashing ค่ะ B W O M C A S H I N G Boom Cashing ค่ะ B W O M C A S H I N G ค่ะ
โอเค
หนูโพสได้เลยนะลูกหนูโพสได้เลย
สวยสวย
90% เนี่ยทุกคนใช้กล้องอะไรครับเวิร์กช็อป
กล้องขอบแดงมันกล้อง
ขอบแดงมันเป็นยี่ห้ออะไรนะขอบแดงแดง
แคนนอน ไปหาไม่ถ่ายไม่ได้เลย
เสียใจเสียใจเสียใจโอ้
ถ่ายไม่ได้เลยมันแคนนอนไม่อยู่ในมือ
ใช้ยี่ห้ออื่นไม่เป็น
โอ้โหช่วงนี้เราจะเบรกกันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ให้นางแบบพักหน่อย
โอเค ได้รูปไหม
ได้ครับแต่รูปกันเองอย่างเดียวเลย
เนาะ feel สวยดี
ยอดเลยครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างครับพี่รบกวนสอบถามหน่อยครับโอเคไหม
ดีครับ
แกะน่ารักดีนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แกะอีเวนท์ที่แบบว่าขนแป๊บๆเนาะ บ้างไหม
ได้เยอะเลยฮะ
ได้เยอะเลยใช่ไหม
ได้เลยครับผมได้วิวครับ
เดี๋ยวไปดูหลังกล้องอีกที
ตอนนี้ไม่มั่นใจ
ใช่
แต่แกะดีนะ
ดีครับ
ดีเนาะเมื่อสักครู่เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยววิ่งพร้อมกันนะครับ1 2 3
ไป
พี่อินพี่ปาครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกดีครับ
สนุกดีวันนี้ไม่เอากล้องมาถ่ายด้วยครับพี่
มาช่วยไม่ชั่วโมงพันกว่าใบแล้วเนี่ยไวมากพี่
วันนี้มาได้ไงครับพี่
มาได้ยังไงมาด้วยความคิดถึงเลยครับ
วันนี้กะว่าเมาสักกี่ยกดิ
สัก2 3 4 5 6 ขวดก็พอ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่เซตนี้ต่อไปที่เราจะถ่ายกัน
ร้อน
ร้อน
เมื่อกี้ก็พูดร้อนใช่ไหมมันร้อน
คอนเซปต์ในวันนี้ที่เราจะถ่ายกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ ฟาร์มโคนม feel แบบฝรั่งวิ่งเล่นกลางทุ่ง
ใช่ไหม สบายเนาะเป็นไงบ้างครับ
ร้อนครับเมื่อกี้วิ่งเล่น2คนใช่ไหม เดี๋ยวเราวิ่งเล่นกับแกะ ให้เดียใส่ไว้เลยเดียแค่นี้เอาแบบวิ่งแบบหัวเราะแบบ เงยหน้าแบบ
ตอนนี้ทุกคนกำลังกดชัตเตอร์กันอย่างขยันขันแข็ง
ตอนนี้ครับคือแสงข้างหลังอ่ะมันสวยมากเลยอ่ะแต่ว่าเราไม่ถึงเพราะว่ามันสูงใช่ไหมต้องนั่งครับ
ก็คือการที่เรานั่งลงกดต่ำเพื่อที่จะเอาใส่อ่างลงหัวพอดีถูกต้องไหมพี่บินสภาพแสงตอนนี้คือ speed เท่าไหร่พี่ถ้าเกิดว่าจะถ่ายเบอร์
ตอนนี้อยู่ที่15
อยู่ที่15 speed เริ่มต้นที่15แล้วก็ลองดัน F ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับให้สภาพแสงพอดีแล้วก็สะบัดเอา normally เนี่ยเขาจะถ่ายมือเดียวนะครับใครอยากถ่ายได้แบบการเบลอที่สวยของเขาเนี่ยเขาจะมือเดียวตลอด
ก็จะแชร์ประมาณว่าสมมติถ้าเราถ่ายแล้วเราตันเรื่องท่าอะไรเงี้ยสมมติใน รั้วอย่างเงี้ยเราทำไงให้ท่ามันเยอะที่สุด แล้วก็จะ ง่ายๆเลยคือ ถ่ายคนเดียวก่อนเลยครับแล้วค่อยเอาอีกคนนึงมาเติม ทีนี้มันจะหมุนได้เยอะมากเลยครับแบบเดินซ้ายเดินขวาหันหน้าหันหลังอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกนั่งยืนอะไรเงี้ยครับอันนี้ถ้าเป็นบ่าวสาวจริงๆอาจจะใช้ ค่อนข้างได้แบบดีเลย
ถือว่าเป็นเทคนิคที่พี่เตยใช้อยู่ประจำ
ไม่ได้ใช้ครับจำเข้ามาครับเราเล่น
กูฟังไปทำไมวะเมื่อกี้
ใช่ครับเป็นเทคนิคที่เตยใช้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะท่าโพสของผู้ชายนะครับคอยลองจับตามองพี่เตยนะ
โอเค
กดดันชิบเป่งเลย
โอ้ เลยได้เลยนะ
โอเค
มันเล่นได้เยอะเลยครับ ตอนนี้ใจเต้นไม่พักเลยฮะ
ทำไมเรายาวกว่าคนอื่นเขาอะ
ผมไม่เล็กนะครับ
เป็นไงบ้างพี่อ้น 10-20 ของ Canon ตัวนี้
เปอร์ไม่เพี้ยนนะ
perspective คือตรงเนาะ
ใช่ภาพคมมากเลย
คมมากเลยใช่ไหมเปิดที่ F เท่าไหร่พี่สภาพแสงอย่างเงี้ย16 ใช้คุ้มเลย
แสงมันแรงอ่ะ
วันนี้ได้เฉิดฉายไปยังพี่ว่ามุมที่เราครีเอทีฟมองออกไหม
คิดไม่ออก
นี่ไงพี่ให้เจ้าบ่าวอะลงนอน เอาเส้นอันเนี้ยพาดคอเจ้าบ่าวไว้ให้เจ้าสาวโผล่หน้ามาแล้วพี่ก็
ไม่เราก็ได้นี่นะ
ดูงานพี่บ่อยอะวิธีมาสืบส่องอะไรกรุ๊ปนี้ครับ
ไม่ใช่ทีครับลืมที่อยู่นู่น
อ๋ออุ้ยอะไรฮะเกิดอะไรขึ้นนะพี่
มันภาพมันอร่อยอีกแล้วครับผม เจอภาพอร่อยอีกแล้วครับ
อุ้ยโปรไฟล์สีดำแบบนี้ติดต่อได้ครับที่
แคนนอนครับ
ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองในการตั้งโปรไฟล์ในการถ่าย
ครับ
ของพี่ตั้งโปรไฟล์สีขาวดำไว้ถ่ายเพราะว่า
มันจะทำให้เราถ่ายรูปโดยที่เราไม่ต้องคำนึงถึง background ที่มันหญ้าที่มันเขียวหรือมันมีสีที่มันโดดเด่นเข้ามาครับเราถ่ายไปแล้วเราเห็นแบบมีถังขยะสีเหลืองอยู่ตรงนู้น
มันจะกวนตากวนใจ
แล้วเราจะรู้สึกว่าไม่อยากถ่ายเลยวะ
มันไม่สวยแต่พอเป็นขาวดำปุ๊บ
มันสามารถถ่ายไปก่อนได้อะไรเงี้ย
ความลับของเต้ยคือตาบอดสีเต้ยเลย แก้ปัญหาตรงนั้น
ใช่ถ้าพูดในเรื่องมันจริงแต่เมื่อกี้เราตอบให้ดูดี
ตัดออกนะ
ไม่คือตัดออกคือ
ตัดออกอากาศ
จริงๆไม่ได้คิดมาก่อนนะให้ทำอะไร ดูตอนนี้เลย
ฝืนกฎฟิสิกส์นิดนึง
ใช่ฝืนกฎฟิสิกส์
และนี่ก็คืองานของ l e s Story นะครับ
ครับ Story
งั้นเดี๋ยวขอให้มุมหลักได้ลองกดดูก่อน
ลองเงยหน้ามอง
ลองคอหักเลยถูกต้องนั่นแหละอันนี้ก็เป็นประมาณหนึ่งเนาะ
ใช่
ที่แบบว่าพี่อ้นคอยดู
ถ่ายประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ snap กันลำบากเราเอาเป็นเปอร์กว้างๆดีกว่านะ โอเคดี
composition ของบ่าวสาวให้เป็น layer เนี่ยก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งท่า pose กันตายด้วยไหมพี่ ที่เราสามารถเล่นได้กับ pose เท่ๆอะไรเงี้ย
จริงๆไม่ได้กันตายหรอก
มันก็เป็นเทคนิคที่สามารถใช้ได้
ใช่
เลยนะ
จริงๆมันเล่นยากนะเล่นยากมันก็ต้องดูบ่าวสาวอีกว่าตัวเล็กตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่ก็ลำบากหน่อย
ปกติพี่อ้นเวลาถ่ายงานนี้คือเปิดเพลงฟังไปด้วยไหมพี่
เปิดครับเปิด
เพลงก็มีส่วนช่วยในการสร้าง mood ใช่ไหม
เราต้องบิวด้วยเพลงอะไรฮะ
ในหัวก็มันคิด
มึงก็ถามกูจังเลย
ไม่อยากให้มัน dead air เยอะไง อันนี้เป็นกริยาของแบบนะครับที่เขาพยายามเดินหนีกล้องแบบจำ
อุ๊ย
ไม่อยากโดนถ่าย
ให้ใครรู้ล้อเล่น
ยังไหวอยู่นะ
ไหวอยู่
สบายนะแอบดูรูปหลังกล้องแล้วเมื่อกี้คือสวยมาก
จริงไหมคะ
ใช่
เลิศ
เลิศ
เดี๋ยวเราไปจุ๊บนะครับ
จะได้คาดหวังถูก
มึงตั้งแต่ทีมนี้ไหนมึงได้อะไรจริงจังแล้วอย่าง
มีประโยคเดียวเมื่อกี้นะตั้งแต่ถามมานะ
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะตอนมันไปตัดแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งมึงหาที่จริงจังมาใส่แล้วมันจะหาไม่ได้
กลุ่มนี้ add เฟซกันแล้วฮะ add เฟซกันแล้วฮะ
เดี๋ยวค่อยนัดไปตีนี่
อุ้ยอุ้ย
ถามว่าอะไรนะคะ
โอ้โหเหนื่อยเลยรู้สึกไงบ้างวันนี้รู้สึกไงบ้าง
คำตอบแย่กว่าที่คิดไปเยอะเลย
วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
happy ค่ะ
happy ได้ขี่แกะสมใจอยาก
สมใจ
ไม่ได้ทำอีกอย่างนะ
ยังนะยังไม่ทำอะไร
ยังไม่ได้ดีดไข่
ล้อเล่นล้อเล่น
ไข่ต้มดิ
ไข่แก่นี่แหละ
BOOMCASHING Boom Cashing
โอเคฝั่งนี้ครับ
kittipat.gun ครับ
แสดงว่าภาพยนตร์
เคยแสดงภาพยนตร์ด้วย
จริงเหรอเรื่องอะไรครับ
แม่นาคพระโขนง
เล่นเป็นแม่นาค
เล่นเป็นมะนาว
ตรงนี้จะไม่ได้เล่นเป็นมะนาว หยอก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 
เปลี่ยนทีมงานได้ไหมอ่ะ ก็เป็นในแบบโฆษณาครับเล่นซิทคอมแล้วก็เล่นละคร
มีซิทคอมอะไรแนะนำไหมเดี๋ยวเผื่อพี่ๆเขาไปตามดูกัน
สุภาพบุรุษสุดซอยครับไปดู
หนังเรา
เรื่องผู้เช่า
อะไรนะ
ผู้เช่า
ผู้เช่า
เล่นเป็นคนเช่า
ไปดูเอง
คนนี้เป็นเจ้าของห้องเราเป็นคนเช่า
ใช่
เปลี่ยนทีมงานได้ไหม
ปกติเคยแบบถ่ายเยอะและนานขนาดนี้ไหม
มีบ้างครับ
ก็คือรับงานถ่ายแบบทั่วไปเนาะส่วนเราก็รับงานถ่ายแบบทั่วไปเลยได้ทุกประเภท
ครับ
แปะ warp หน่อยได้ไหม
ได้
โอเค
LAYNTS_ ครับ
DIA_IDEA
โอเค
บริเวณแห่งนี้นะครับเราเรียกว่า 123 ไร่นะครับ จะมีพื้นที่ให้ลูกค้าจัดงานอีเวนต์ด้านหลังนะครับ งานแต่งงาน งานเลี้ยงต่างๆนะครับ ลูกค้าสามารถจ้างให้เรามาต้อนแกะมาโชว์ตรงนี้ได้เลย private zone นะครับ หากสนใจพื้นที่ตรงนี้นะครับ สามารถติดต่อเซรีได้นะครับ ที่เบอร์ 081 000 7070 ครับ
ครับ แล้วเราก็มาติดต่อที่เราโดยตรงได้เลยเนาะโอเคเป็นชื่อ
ใช่ครับ ชื่อมิกครับ
ชื่อมิกนะครับ ทุกคนใครอยากได้ที่นี่เป็น location สำหรับถ่ายพรีเวดดิ้งหรือจัดงานอีเวนต์ต่างๆ ที่นี่ได้เลยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ได้ครับพร้อมหนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่เป็นไรพร้อมไหมสำหรับชุดต่อไปที่เราจะถ่ายกันต่อ สุดยอดเฮ้
ไอ้นี่ก็ถามไม่หยุดจริงนะ ถามอะ
ปกติทำงานร่วมกันอยู่แล้วไหม
ก็ทำบ้างครับ วันนี้ก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความอบอุ่นได้อยู่ใกล้ชิด มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนอยู่ใน comfort zone
enjoy ที่จะทำงานกับเขาไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
มีแผนที่จะแต่งงานบ้างไหม
โอ้โหก็คิดอยู่ครับ ยิ่งเจอคู่แต่ละคู่หวานๆนี่เราก็ยิ่งแบบคิดบ้าง
อยากแต่งงานที่ไหน location ยังไงบ้างครับ
แซ่บปากแตก
เฮ้ยพูดแล้ว
ปกติเขาตัดเค้กใช่ไหม
ใช่
หั่นคอหมูย่าง
ไฮไลท์คือ แย่แล้ว
เขาโยนดอกไม้ใช่ไหมเราโยนพริกไหม
พริก
บรรยากาศงานในวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่ พบปะกับรุ่นน้องช่างภาพหลายๆคน
อ๋อ ก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันเยอะนะก็เหมือนมาเขาเรียกเหมือนเลี้ยงรุ่นเลี้ยงรุ่น แต่ว่าเป็นการเลี้ยงรุ่นที่ได้ความรู้นะที่ว่าแม่งเป็นสิ่งที่ดี วันนี้ได้มีเขาเรียกว่า star เขาเรียกว่าเป็นดาวดวงใหม่หลาย ๆ ดาวนะหลาย ๆ ดวงมีทั้งเต้ยมีทั้งปินมีทั้งอ้น มีทั้งอักทั้งเบิร์ดหลาย ๆ คนคือมีแต่ตัวเก่ง ๆ ในยุคนี้พี่เชื่อว่าใครมาถือว่าคุ้มมาก แต่การที่จะคุ้มที่สุดคือหลังจากเวิร์กช็อปเนี่ยที่ได้กินแล้วสังสรรค์กันเนี่ยมันเป็นโอกาสที่จะได้รู้จักตัวตนของแต่ละคน มันไม่ใช่แค่แบรนด์ normally ไม่ได้แบรนด์ของ Restory ว่ามันคือจะรู้จักตัวตนของคนคนนั้นที่ว่าไม่มีเงินที่ไหนซื้อได้
ถูกต้อง
แบบนี้
ใช่ครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ จุ๊บจุ๊บ
บอกไม่ถูกเลยว่าปลื้มปิ่มมากนะไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ มีความสุขนะงานแซยัดแซยัด <laughs> ดีใจโอเคขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลย ไม่เหลือให้ใครนับถือกูเลย
เครื่องดื่มนี่แน่นไหม
เนี่ยโอ้แน่นๆเลย
ใช่ไหมเตรียมไว้
เตรียมมา 10 ถัง10 ถังกินกันทั้งหมดโอ้โหเก็บไว้ให้เขาเคารพกูหน่อยเลย
โอเคขอบคุณครับป๋าครับ
เป็นปูชนียบุคคลอยู่ ไปมาลาไหว้ใครๆก็ไหว้ใครๆก็เคารพ
อยากเจอป๋าหน่อยนี่ต้องไปที่ไหนฮะ
แซ่บปากแตกบางซ้ายครับ
จังหวัดอยุธยา
อยุธยาครับ
ฝากถึงช่างภาพรุ่นหลังหน่อย
มันยังไม่พออีกเหรอ
โอ้วันนี้รู้สึกว่าคนเยอะมากขอบคุณมากที่พี่หน่อยชวนมา ก็เห็นเพื่อนๆน้องๆทุกคนมาก็รู้สึกมีความสุขนะครับเราแก่แล้วอ่ะ ก็นะ
การที่ได้เห็นภาพอะไรแบบนี้มันรู้สึกแบบ
อิ่มเอม
มันแบบเห็นมองไปทางไหนก็เห็นช่างภาพ
ที่ถือใช่ซ้ายช่างภาพขวาช่างภาพซ้ายถือคนเบียร์ขวาถือกระป๋องเบียร์
อันนี้ปลื้มปิ่ม
ปลื้มปิ่ม
สังคมช่างภาพก็เป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งที่น่ารักมากๆเนาะ
ทุกคนน่ารักรักกันมาก
เพราะว่ารักคนอื่นไม่ได้
ต้องรักกันเอง
ความลับมันเยอะ
หอมหน้าผาก
คุณเคยบอกว่าคุณจะแบบไม่แบบมีใครแล้วนะ
วันนั้นผมเห็นคุณครับคุณพาใครไปไม่รู้ครับ ผมก็เลยแบบว่าเอ้ยผมต้องมีแล้ว
ต้องมีใช่ไหมก็เลยเปิดตัวซะ
น้อยหน้าน้องไม่ได้
ก็วันนี้แฟนมาไหมครับ
มาครับมาครับ
แต่ว่าก็
จะเรียกว่าแฟนเลยครับ
เรียกว่า
คู่ชีวิต ตอนนี้รอเขามาขออยู่ครับ
ตอนนี้พี่หนึ่งก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับสตูดิโอพรีเวดดิ้ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ร้านชื่อร้าน Double N Wedding Studio สุพรรณบุรีครับอยู่ในตัวเมือง
หลายคนเนาะว่าตอนนี้คนตัวเล็กอาจจะรับงานน้อยลงแล้วคนที่จะเรียกพี่เบิร์ดเนี่ยยัง
เรียกว่าอะไร
ใช่ต้องมีชื่อสตูอื่นไหมมีชื่อเรียกที่เป็น nickname อื่นไหมหรือว่าเรียกว่า
เห็นป่าหน่อยตั้งให้แล้ว
ว่า
พี่เบิร์ดคนหำเล็ก
อาจจะใช้ชื่อสตูว่าคนตัวเล็ก
เหมือนเดิม
ตัวเล็กเหมือนเดิมครับ
เพราะว่าคนจะรู้จักในชื่อนี้ไปแล้วเนาะให้บริการอะไรบ้างครับคนตัวเล็กเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปขอบริการ
ถ่ายภาพทุกอย่างครับ
ถ่ายภาพทุกอย่างแล้วก็มีให้เช่าชุดบริการเรื่องชุดด้วยไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อย
มีชุดวันพิธีแล้วก็มีชุดถ่ายพี
ตอนนี้จะไม่ได้ถ่ายผีแล้ว
จริงเหรอทำไมครับ
จะไปถ่ายหมาแมว
ก็ไฟบาซูก้ามีหลายแบบครับมีทั้งแบบ300 วัตต์150 วัตต์ก็มีทุกอย่างเลยครับมีขาตั้ง lantern softbox ต่างๆแล้วก็อุปกรณ์ทำรูปก็มีครับ
ครับตอนนี้เขากำลังถ่ายอยู่ตรงไหนบ้างตรงม้าหมุน
ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีเรื่อง
แบบในแบบว่า
ไฟของม้าหมุน
แต่งตัวโคตรดี
ลองจับดูนะครับ
มูดได้สุด
ยิ่งส่วนตัวก็ดี
ใช่
ได้รูปแน่นอนนะ
ใช่ใช่ใช่น้องคือแบบว่าสุดยอด
ที่นี่กดอะไรเนี่ย
ไม่ได้กดเลยสักใบ
ต้องแบบ
เดี๋ยวไปขอเนี่ยคนร่วมทริปคนละใบพอแล้ว
เพียบแล้ว
แบบอยู่น้ำ
ดูแบบแล้วแย่แล้วใช่ไหม
ใช่จริงแบบอยากได้เบียร์แล้วนะแต่ว่าแบบดูไม่ดี
ของพี่ดีนะครับเควินอยู่ที่ 6,000 นะครับ
ของพี่เบิร์ดครับ
6,100 ครับมากกว่าโพเลสฟิลครับ
ขิงไปขิงซะแล้ว
นี่ผมเควินแล้วนะทุกคน
กล้องที่สุดคือกล้องอะไรครับ
กล้องแคนนอน
ขอบคุณครับพี่เบิร์ดครับจังหวะนี้คือทำยังไงครับพี่
normally style ครับ
พี่เบิร์ดใช้ speed เท่าไหร่ครับในการเหวี่ยง
speed ถ้าตามหลักที่ว่าคือ speed 15 นะครับ
speed 15นะครับแล้วก็ถือกล้องมือเดียวนะถ้าเป็นแบบพี่ปิน normally เขาจะถือกล้องมือเดียวใช่
ภรรยาเขาอยู่นี่
เป็นการแชร์ trick ครับใช่ครับ ตอนนี้ใช้เทคนิคอะไรครับเนี่ย
นั่นทิ้งหมดแล้วกู
ผมไม่เอาซะแล้ว อันนี้คือเพิ่ม black mist เหรอครับ หรือว่าไง
ลดครับพอดีในกล้องมันเยอะไป
โอเค
จริงๆเต้ยจะมีตัวทีเด็ดครับ
เป็นอะไรครับ
เป็นตัว star
ทำให้แสงไฟเนี่ยเป็นแฉกออกมาได้
ใช่เป็นแฉกโดยที่มันไม่แฉกตะโกน ใช่มันจะเป็นแฉกกระซิบ เนี่ยฮะ
โอเคนะผมว่าอันนี้กำลังแบบ
ถ้าใครสนใจผมส่งลิงก์ให้ครับพอดีหาค่าในหน้าอยู่
<laughs> พี่อาร์ตนะครับกล้องวิดีโออีกคนหนึ่งที่ช่วยผมถ่ายก็แย่แล้วนะ หมดแล้ว
เจอกันตอนดึก
โอเคครับ ก็ใช้พลังเยอะมากจริงๆนะคนเนี้ยคือมันกระโดดไปกระโดดมาอุ้ยเราเจอคนสวยครับ เป็นไงบ้างนี้ มาเฝ้าแฟน
เปล่าค่ะมาเฝ้าน้องชาย
อ๋อน้องชายไปทางโสด เพจเราที่รับงานช่างภาพเนี่ยชื่อเพจอะไรนะ
จักรินโฟโตกราฟีค่ะ
กับพี่กายคนบินโดรน
ครับ
เหลือไหมวันนี้ฟุตโดรนที่ถ่ายให้ผมอะ
ล่วงไปแล้ว
จริงเหรอ
ล้อเล่นยัง
จะล่วงทุกงานเลยเหรอ ดูจากสภาพแสงเนี่ยใช้ speed shutter ประมาณ15น่ะจะคมกริบเลยนะครับ คมโอเคไหมวันนี้
ยังไหวอยู่
พี่เบิร์ดเป็นไงบ้างวันนี้ใช้พลังไปเยอะพอสมควรเนาะ กูชอบ feeling
คู่นี้ดีมาก
โคตรดี
คือแบบเนี่ยไม่มีใครสั่งอะไรเลยน้องโพสไปเรื่อยไอ้เหี้ยถามคำเดียวเลยเมื่อไหร่จะหยุดกูเหนื่อยเนี่ย กูเหนื่อยเนี่ยเมื่อไหร่จะหยุด
น้องเขาอาจจะมีแบบจังหวะในหัวใจมึงคิดว่าน้องเขาจะเต้นเพลงอะไรอยู่
น้ำตาจ่าโท
โทพ่อโทแม่ น้ำตาขาเบา
เขาไม่รักเราแล้วใจเธอมันบาปถึงพี่ก้มกราบเธอก็จะไปพอกันที่ผู้หญิงจะไล่ไปไหนก็ไปไกลๆฉันเลยแต่แด
คอเทนทะเลนั้น feeling ลิงสนุกจริงๆเวลา entertain ร้านลูกค้าอย่ามามัวรอมัวเสียเวลา มาเถอะมาลองจากพวกเราช่างภาพที่ดีต่อจิตไม่วิปริตต่อใจ หน้าตาสดใสรับรองได้ไม่ผิดหวังบริการยังเป็นมิตรแต่ยังคงคิด